ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากทางตอนใต้ของอิตาลีค่ะ พอเริ่มเข้าสู่ช่วง high season หน้าร้อนที่นี่ก็จะคึกคักเป็นพิเศษเลย ต่างจากตอนแรกที่เรามาถึงเลยค่ะ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วจราจรเริ่มติดขัด กิจกรรมของวัยรุ่นในแคว้นปุลยาเนี่ยก็จะมาปิกนิกกันค่ะ สาวๆหนุ่มๆนัดกันมานั่งอาบแดดเล่นน้ำ ส่วนเราค่ะน้องเฟเดแล้วก็แป้งวัยรุ่นช่วงปลาย เลิกงานแล้วก็ออกมาหาอะไรดื่มเป็นอเพรติโวกันค่ะ
Bruschetta.
Bruschetta, yeah, bruschetta better.
Prendiamo due negroni e queste friselline che mi hai detto. A posto così, grazie.
ส่วนบาร์ที่มาวันนี้เป็น setup แบบง่ายๆค่ะ วัยรุ่นเยอะมาก แต่ว่าเราอาจจะมาเร็วไปหน่อย คนยังไม่เยอะมีที่นั่ง ยังไม่แออัดเหมือนช่วงก่อนพระอาทิตย์จะตกค่ะ และช่วงนี้ที่ทางตอนใต้ของอิตาลีนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินประมาณสองทุ่มยี่สิบ ส่วนทางตอนเหนือนี่อาจจะตกช้าหน่อยค่ะ ตามเวลาเส้นแบ่งโลก มาดูกับแกล้มที่ทานกับเบียร์ของคนอิตาเลียนกัน ขนมปังบูเคตต้าค่ะ ที่จะเป็นขนมปังแข็งๆ เสิร์ฟกับมะเขือเทศสดๆ ราดด้วย olive oil มีใบ rocket ที่โคตรจะรสขมด้วยค่ะ ตอนที่ย้ายมาอยู่ที่ทางตอนใต้แรกๆเนี่ยไม่รู้นะคะว่ามีร้านขายของมือสองเยอะมากๆ ที่ไทยเราจะฮิตซื้อของมือสองจากญี่ปุ่น และที่อิตาลีเนี่ยก็มีร้านขายของมือสองเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าบานประตูไม้หน้าต่างเยอะเลยค่ะ
Sera.
Buonasera. I'm here.
แอบมาเห็นปลั๊กไฟโบราณแบบนี้ ที่สายไฟสามารถพันเก็บข้างในได้ด้วย ถ้าใครรู้จักเนี่ยแสดงว่าเราไม่เด็กแล้วนะคะ
With ice rain, and then it was uh, yeah, somehow big rain to block the rain. No, it's the window because we
เฟอร์นิเจอร์มือสองเยอะแบบนี้มาจากไหน ภายในโบสถ์เนี่ยก็จะมีรับบริจาคของค่ะ เพื่อขายแล้วก็หาเงินเข้าโบสถ์ บางเคสเนี่ยไม่มีลูกหลานหรือว่าไม่มีคนรับมรดก พวกของใช้ส่วนตัวหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยก็จะบริจาคให้กับโบสถ์ค่ะ เอียงบ้านพักตากอากาศของเราเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะซื้อจากร้านขายของมือสองมาตกแต่งทั้งนั้นเลย พอเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้เป็นสไตล์ของแคว้นปุลยาเนี่ยเดี๋ยวนี้หาซื้อยากแล้วค่ะ เอียงร้านนี้ร้านใหญ่มากเป็นโกดังเลยค่ะ แต่ก็ไม่มีของที่อยากจะได้แล้วก็ match กับบ้าน ช่องของเราเดินตลาดขายของวินเทจบ่อยก็จริง แต่ไม่ได้ซื้อของทุกรอบไปนะคะ
Get this guy what and annoying anymore. This type of art, you know.
Ah, yes, true.
So this one is yeah, it's nice, but it's not Lecce.
Yeah, so so. Mm. Can we uh, go there? The car is coming.
สวัสดีตอนเย็นจากอิตาลีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองบรินดิซีนะคะ วันนี้เราจะมารับคุณพ่อค่ะ เรามีแขกมาเยี่ยมกันที่นี่นะคะ คุณพ่อลงเครื่องประมาณเที่ยงคืนค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาแวะทานข้าวเย็นกันที่นี่นะคะ จองร้านอาหารไว้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ Oh, poor thing. Ciao, guys. Feel sorry to you. เฟเด้จองร้านอาหารออกเดทไว้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าคุณพ่อจะมาเยี่ยมค่ะ จะมาอยู่ด้วยสักอาทิตย์สองอาทิตย์ กลัวไม่ได้ใช้เวลาด้วยกัน วันนี้เลยมาออกเดทกันสักหน่อยค่ะ มีไวน์ให้เลือกไม่กี่ตัวค่ะ เพราะว่าเป็นร้านอาหารที่ winery เนี่ยเขาทำร้านอาหารเอง แน่นอนว่าไวน์ที่เสิร์ฟแล้วก็ขายภายในร้านเนี่ยมาจาก winery เขาเท่านั้น
I asked about why, yeah? Not about Kanye. I think it's a calendar.
และนี่คือของดีจากแคว้นปุญญาของเราค่ะ เป็นชีสบูราตา เป็นชีสที่ทำจากมือนะคะ ทานสดๆอร่อยมากๆ รสชาติหอมมันนมแล้วก็กลิ่นเนยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องลองเลยค่ะ วิธีการทานชีสบูราต้าเนี่ยสามารถราด olive oil แล้วก็ทานสดๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนที่ร้านนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยค่ะ ที่จะเสิร์ฟบนแป้งขนมปังนะคะ ใส่ชีสบูราต้าแล้วก็จะโรยด้วยเบคอน รสชาติมันเหมือนเบคอนค่ะ แต่ที่จริงเนี่ยมันเป็นแฮมของที่นี่ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ นี่ก็จำชื่อไม่ได้ ตัวเฟเด้เองก็ไม่รู้ค่ะว่ามันเป็นแฮมอะไร อาหารอิตาเลียนนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่รสชาติค่ะ แต่รวมถึงวัตถุดิบที่ใช้แล้วก็กรรมวิธีการทำ ไม่ได้ขึ้นชื่อเฉพาะพาสต้าหรือว่าพิซซ่าเท่านั้นนะคะ ในแต่ละแคว้นแต่ละเมืองเนี่ยยังมีทีเด็ดอีกเยอะเลยค่ะ อยู่กับช่องแป้งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแป้งจะพาไปกินทั่วทุกแคว้นในอิตาลีเลยค่ะ นั่งทานอาหารเย็นไปก็ดูสาวๆเดินผ่านไปผ่านมา เป็นอาหารหูอาหารตาให้น้องเฟดเด้มากๆเลยค่ะ แอบจับสังเกตได้ว่าแฟชั่นของเด็กวัยรุ่นที่นี่คือใส่กระโปรงยีนสั้นๆ แล้วใส่คู่กับรองเท้าบูทสีดำยาวค่ะ ใส่รองเท้าบูทยาวในช่วงหน้าร้อนไม่หวั่นเหงื่อออกเท้ามากค่ะ
Yeah, yeah, yeah. Totally. I, I would like to tell you about it. Yeah, it's me. It's my it's, it's like that.
และนี่คือเมนูจานหลักของเราเป็นพาสต้าอาหารทะเล เส้นพาสต้าสดโฮมเมดแบบง่ายๆค่ะ คลุกเคล้ากับมะเขือเทศที่ตัดเลี่ยนได้ดี มะเขือเทศที่นี่คือสดแล้วก็หวานมากๆ ชอบความวัฒนธรรมการเข้าร้านอาหารของคนที่นี่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางตอนเหนือทางตอนใต้นะคะ ถ้าเข้าร้านอาหารจะต้องแต่งตัวสุภาพ งดชุดว่ายน้ำ ชุดกีฬา รองเท้าแตะ บางที่ถึงกับซีเรียสมากๆเลยนะคะ ผู้ชายเนี่ยใส่ขาสั้นไม่ได้เลย แม้จะอยู่ในช่วงหน้าร้อน หลังจากทานอิ่มแล้วนี่เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อไวน์กลับบ้านกันนะคะ ส่วนไวน์ที่เราดื่มระหว่างอาหารค่ำเนี่ยเฟเด้ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่ละ winery เนี่ยเขาก็จะมีความชำนาญเฉพาะค่ะ เหมือนร้านอาหารตามสั่งที่ประเทศไทยเลย อย่างร้านนี้เนี่ยทำกระเพราอร่อย แล้วอีกร้านเนี่ยทำผัดไทยอร่อย winery เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ อย่างที่นี่จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับไวน์ขาว เราก็จะซื้อเฉพาะไวน์ขาว ซื้อไวน์ติดไม้ติดมือกันหน่อย เพราะว่าราคาไวน์ที่ซื้อกับ winery เองเนี่ยจะถูกกว่าตลาดข้างนอกค่ะ เดินเล่นหน่อยเพื่อรอเวลารับคุณพ่อที่สนามบิน และที่สนามบินนี่คนคึกคักมากค่ะ เพราะอยู่ในช่วง high season แล้ว
Dieci minuti fa. Vuoi abbassare l'aria? Mm?
มีคนตื่นมารอตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ออกไปผจญภัยวันแรกก็งงแงอยากจะขับรถเอง เดี๋ยวเราพาคุณพ่อไปเที่ยวทะเลซาเลนโตกันค่ะ
No, ma se vieni durante la settimana è anche bello, che il mare è bello.
วันนี้เราเที่ยวมาทั้งวันแล้ว เหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแวะซื้ออาหารแล้วก็กลับบ้านไปทำบาร์บีคิวที่บ้านกัน ส่งเฟเด้ไป คิว ซี Cherry ค่ะ กะจะกินจนอิ่มเลย แต่งงมากชิมเสร็จแล้วหันมาถามเรา ว่าเอาอันไหนดี
I go for eat.
เป็นคนชิมเองกับปาก แต่มาถามเราให้เราเลือก แปลกเหมือนกันนะคะคนแบบนี้
Ho fatto la giacca.
และนี่คือสาเหตุที่แป้งลงคลิปช้าค่ะช่วงนี้เพราะว่าต้องดูแลทั้งน้องเฟเด้ดูแลทั้งคุณพ่อ เลยทำให้ตัดคลิปไม่เสร็จสักทีค่ะ คนแก่ที่ยุโรปเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เก่งมากๆเลยค่ะ คุณพ่อนี่อยู่บ้านทางตอนเหนือคนเดียวได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะ มีแค่ลูกชายโทรหาเช้าเย็นค่ะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ส่วนทำอาหารซักผ้าทำความสะอาดเนี่ยคุณพ่อก็ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเลยค่ะ
Sale Maudon.
และออกจะหงุดหงิดด้วยซ้ำไปเมื่อเราให้ความช่วยเหลือ จะพูดอยู่ตลอดเลยค่ะว่าฉันทำได้ฉันทำเองได้ฉันไม่ใช่คนพิการ ถ้าแก่ตัวมาก็อยากจะเป็นแบบนี้ให้ได้เลยค่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่เป็นภาระลูกหลาน คิดถึงก็แวะมาหาพ่อแม่บ้างแค่นั้น มาค่ะทุกคนทานอาหารเย็นกันวันนี้บ้านเราทานเป็นสเต็กเนื้อ มื้อเย็นวันนี้ทานบนชั้นดาดฟ้าคุณพ่อชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่าลมดีสุดๆเมื่อคืนมาถึงดึกบอกตื่นเต้นจนนอนไม่หลับสงสัยพรุ่งนี้วันหยุดก็ต้องพาไปทะเลอีกแล้วค่ะ
È tutto il paese. Guarda che non è che me le danno gratis.
อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองนี้แล้วค่ะ Otranto
Anche tu hai la
วันนี้เลยถือโอกาสพาคุณพ่อมาเที่ยวเมืองนี้อีกค่ะเพราะว่าตัวเมืองเก่าก็สวยแล้วก็มีชายหาดด้วย คนเรานะคะพออายุแก่ตัวลงเนี่ยนิสัยก็เหมือนเด็กๆเลยค่ะ งอแงอยากจะเล่นแค่น้ำทะเลอย่างเดียวอย่างอื่นนี่ไม่เอาเลย ก็เลยต้องพาคุณพ่อเนี่ยไปเล่นน้ำค่ะ ความโชคดีก็คือไม่ต้องนั่งเฝ้าเล่นน้ำค่ะสามารถเล่นน้ำคนเดียวได้ ปล่อยคุณพ่อเล่นน้ำเดี๋ยวเราทั้งคู่เนี่ยไปหากาแฟจิบแล้วเดี๋ยวเดินมารับคุณพ่อกันค่ะ เล่นน้ำทั้งวันจนเหนื่อยค่ะ หมดแรงทั้งคุณพ่อคุณลูกกลับบ้านมาทานอาหารเย็นที่บ้านกัน
Stai attento all'aglio.
อยู่อิตาลีกับแป้งโดเชวิตาวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Oh.
ไว้เราพาคุณพ่อไปเที่ยวไหนมาติดตามใน
Pollo.
อี พี หน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แป้งด้วยนะคะ